กระเทยไทยทุกคนเยี่ยวแตก ฉี่ราดปิดออกมาเลย
กระเทยเยี่ยวแตกหมดแล้วค่ะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วนะ
มันเวอร์เนาะ
อุ้ยเรา feel แบบเนี้ยครั้งล่าสุดคือตอนปีสี่ปีสามสิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ดวันไหนก่อน
สิบเอ็ดเกาหลี
สิบเอ็ดเกาหลีก็ก่อนเราสองชั่วโมงสิ
สรุปคือจบไปแล้ว
สรุปคือไปแล้ว
ทำไมทำไมทุกคน OMG กันแล้วอะ
ไม่คือเขาดูจนจบเพลงแล้วนะตอนเนี้ย
มาแล้ว
เรียชั่นอะไรวะ
แรงมากมีอะไรอ่ะ
วิไงขนาดวิ
เป็นวินาทีเหรอ
ใช่
อ๋อสามสิบสอง
อีกตั้งสามสิบสองวิเนี่ย
โอ้กราฟิกเฮี้ยมาก
แกจะบ่นแต่ไม่กล้าบ่น
ตอน Treasure กราฟิกยังดีกว่านี้
ใช่ชื่อของเจนนี่ตอนนั้นน่ะเหรอ
ถ้าฉันกรีดอะอีนี่อีนี่อีนี่หูดับเลยอะอีนี่หูดับแน่เลย
เอาอีกแล้ว อย่ากรีดนะเดี๋ยวสรุปนายมายืนอยู่ข้างหลัง
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งคุณดูล้านหนึ่ง
กระเทยสุด
เฮ้ยกูเจิ้งเหรอเฮ้ยชุด
อืมดีว่ะ ที่รอก่อน
ๆอุ้ยดี
ว้าย
โอ้เป็นไรเอ่ยสิริวัลหนึ่ง
ลงไม่ได้นะ
ลงไม่ได้แล้วอ่านเชิญไม่ทันว้ายว้ายชุดนมอ่ะ มึงโชว์นม
กลิ่นอายเทนี่หวานมาก
เนาะ
เออ เหมือนทูเอนี่วันเลยอ่ะ
นี่ว่าแบบ ร้องไห้เลยนะ ว้า
สีสวย
เอาเมนเมนเมนมา
สวยมาก เมนฉัน
อุ้ยอันนี้สวย เออชุดนี้สวย
ผมผีอีกแล้ว
ผมผี
ผมคือผมยาก
คุยแต่มันดูไม่เป็น Blackpink เลย
เออ
เออ
ซีลีนว่ะ
ใส่เลิศ
เออซิลีนต้องมา
มาแน่
ซิลีนมาแน่หมวกนี้ดังแน่
อุ้ยพี่จี้ใส่แมนเอ้ยเจนนี่ใส่แมนยูกู
โอ้ย
เออ
ตายแล้ว
เจนนี่ใส่เสื้อแมนยูเฉย
ไม่โอเคเลย
กูชอบร้านนี้ว่ะดีอะ
สาวลิเวอร์พูลเออ เออ เออ เอออุ้ยสวยอ่ะ
ซึ่ง ไม่ใส่แมสแล้วเห็นไหม
เออ มีความแมส
โควิดมาแล้ว ฝีดาษลิง
<laughs> สีดัดลิงว่ะ เออ ชมพูไปเลยสิคะลิซ่า
เพลงนี้เข้าที่เยอะกูเมื่อไหร่เดี๋ยวไปวันนั้นอ่ะ
เออ
เตรียมเต้น
แต่เพลงมีความผับเนาะ
อืม
อุ้ยพี่จี้
โอ้ยลิส จะมีอะไรว้าวไหม นอกจากพระจันทร์
ว้าว
เออ
อืมโคตรคุ้มเลย
มีราตา
ท่านี้แหละท่านี้แหละ เตรียมเต้น
หลีดมือมาแล้ว
ใช่ไหม
ว้าว
ว้าวเวนอม
เลิศ
ความคิดเห็นคือ คนดูสองจุดสองล้านเวอร์มาก
กระเทยไทย